วันนี้ผมจะมาเล่น Rafael นะผมเป็น MM <laughs> ว่าไปใส่การ์ตูนมาด้วยนะ ก็ใส่เป็น emblem นักยิงนะผมตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะครับผมอ่ะ แหมเพิ่งลองเล่น <laughs> เอาเป็นอะไรเดียเป็น sup เหรอ ครับโจมตีเดี่ยวอันเนี้ยใช่ไหมโจมตีเดี่ยวแบบแรงๆนะครับผม ไปโอเคครับผมไปวิ่งไปทางเลนกลางครับผมเอ้ข้างล่างได้ไหมไม่ได้ไม่ได้มันเลน EXP นะเดี๋ยวเราจะไปข้างบนนะครับผมแต่ทำไม MM ของเราถึงไปข้างล่างแล้วครับผมตัวบรูโน่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวไปคุมเลนกันดีกว่านะครับ รอบนี้ก็ขำๆไปแล้วกันนะครับผมอย่าลอกเลียนแบบนะบอกไว้ก่อนอย่าลอกเลียนแบบนะครับผมถ้าทำตามนี้มี โอกาสแพ้นะฮะ
Even your own eyes can deceive you sometimes.
เพราะว่า ทีมต้องแข็งจริงๆ <laughs> ก็เลยถ้าจะเล่นอย่างนี้เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้โดนกดเลนนะผมเพราะว่ามา2คนนั่นเอง มีเดียรอสกับบรูโน่
Healing for everyone.
มา2นะครับผมไม่ใช่บรูโน่มาธรรมดา ผมขอออกเป็นรองเท้านี้เป็นดาบดีกว่านะดาบ
Understood.
มันชื่ออะไรนะ Wind Stronger นะครับผม นี่
For you.
โคตรดีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ด้วยเนาะ แล้วก็มี Critical อีก 10% นะครับ ความเร็วโจมตีก็
May the light forever shine upon the land of dawn.
40% ถือว่า โอเคเลยนะครับ ตีไปตีไปนี่รองเท้ามาแล้ว อุ้ย อ๋อยังอยู่ยังอยู่ ตี buff ตี buff คือเขากล้าตี buff นี่เพราะว่าเห็นเราเป็น support นะครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเป็น support เนี่ยมันทำ damage ได้ไม่เยอะดังนั้นก็จะมาลัด buff เงินไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
Do not gaze into darkness.
ไม่เป็นไรต้นเกมอย่างนี้แหละ
It steals your soul.
มา เดียรอส เดียรอสเหรอไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องดูก่อนนะ มันมีแฟนนี่ใน ทีมนะถ้าจะไม่ผิดนะ
You are your own master.
เราต้องพยายามเช็คก่อนนะครับเผื่อแฟนนี่โผล่มา พอ critical ชิ้นแรกมาแล้วนะฮะ เป็น มันเพิ่มคีย์หรือเปล่าวะ <laughs> จะไม่ผิด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ยาตกใจหมด เลยนี่
Healing for everyone.
นั่นแหละนั่นแหละมาเข้ามาเข้ามา
Our fate flows like rivers to us.
skill หนึ่งของ Rafael ต้องบอกไว้ก่อนนะมันทำ slow แล้วก็ damage นะครับผม พูดให้มันเข้าใจง่ายๆแล้วกัน skill 2นี่จะเป็นการ
Healing prayers for you.
heal นะผมเป็น ช่วยฟื้นฟูเลือดให้กับเราแล้วก็เพื่อนนะครับบวกกับวิ่งเร็วด้วยนะครับที่อยู่ในระยะ
Understood. Everyone regrets.
ส่วน3เป็น ulti เอ้ยเพื่อนเข้าอ่ะเอาวะเอาวะ
So do I. Healing for everyone.
นี่ นี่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  3นะครับผมไอ้ skill ulti นะ เป็นการทำ stun นะครับผมไปในแนวทางแนวด้านหน้าด้านหน้าเป็นแถวด้านหน้า ซึ่งศัตรูหลบได้นะครับ มีสิทธิ์หลบได้เยอะมากด้วยครับผม ก็ไม่ค่อยสนใจตรงนี้เท่าไหร่นะ ulti ผมสนใจแค่ skill 1นะครับผมเพราะมันทำ slow เราจะไล่ได้นั่นเองนะครับแหมพูดซะเก่งเลยเชียวมีไล่ได้ ได้ไหมล่ะ โอ้โหยูโรล่าไม่ได้เมื่อกี้พลาดนะ ไม่เป็นไรครับผมเราไปลุยต่อเลยดีกว่า ข้างล่างมีประเด็นว่ะ ไปไหมไม่น่าไปไม่น่าไปแล้ว เพราะว่าน่าจะแบบแค่นั้นจริง อ่ะหิวเลือดหิวเลือดวิวหิวแล้ว
Healing for everyone.
เห็นไหม เล่นสายนี้เอ้าเอาไงเอาไง ulti ใส่ป้อมเรียบร้อยอุ้ยช่วยเพื่อนได้ด้วยโคตรเท่เลยฉากเมื่อกี้มันเท่มากครับผม มา แฟนนี่มาเมื่อกี้ก็ตกใจอยู่นะ เพราะว่าของไม่ค่อยมีเท่าไหร่
Healing prayers for you.
ตอนนี้หิวเลือดหิวอะไรไปก่อน นี่ใส่ไปก่อนครับผม เคลียร์คลิปเคลียร์อะไร ยังเคลียร์ไม่เก่งนะ เพราะว่าของยังไม่ได้นะครับ ชูมาด้วยเฮ้ย ชูมาว่ะชูมาว่ะ อย่าไปเล่นแถวป่านะชูมันจะดักพุ่ม
The light is the only thing you cannot show.
ชูน่าจะไปป่าล่างอ้อมไปกันเลนอ้อมไปกันเลนโอเค ไปดูเพื่อนข้างบนดีกว่านะครับ
Understood.
ลุยลุยลุยอ้าวลุยลุยลุยมาครับปุ๊บปิดทางปิดทางบูโน่ปิดทาง
Healing for everyone.
ได้ไหมบูโน่ไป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 วิ่งวิ่งเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวรถตายแล้ว
May the light guide your soul.
ตามต่อไปครับ ตามต่อไป เราต้องทำให้ได้นะครับสำหรับเซตนี้ <laughs> อย่าหาเลียนแบบเด้อขอไปก่อนเด้อ เลียนแบบนี้มีสิทธิ์แพ้เด้อ <laughs> ครับเนี่ย ยืนฟาร์มเนี่
We stand with the innocent.
ย วินสตรองเกอร์นะครับผมมาแล้ว วินสตรองเกอร์วินสตรองเกอร์ ไปแล้วก็ไปเลนอื่น กันดีกว่าเดี๋ยวผม
Losing makes me cherish what I have.
ขอ buff นี้นะ buff เงินนะเนี่ยดูจากการตีดิเร็วขึ้นนะติดคีด้วยทีละ200ดูไม่เยอะนะ แต่ว่าก็ที เนี่ย มีหลุดคีม่วงเลยนะ ดีเหมือนกัน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
You are your own master.
ตรงนี้ข้างบนเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูก่อน เอาตรงนี้ก่อนครับ พยายามเข้าใกล้เพื่อนดีกว่า นั่นแหละ นั่นแหละ เข้าลึกๆ
Prayer in the name of the light free.
ulti ไหนไหม ulti มันช้านะทุกคน เนี่ยแหละผมเลยไม่ค่อยอยากใช้ ulti แบบว่าถ้าแบบ ยูโรล่า stun แล้วก็ผม stun ต่อโอเคเลยนะ แต่ stun มันนานยอมรับว่า stun นานจริงแต่ นั่นแหละ จุดบกพร่องคือมันช้า skill มันช้ามาก ป้อมแตกแล้วครับ ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนตีป้อมเราแตกว่ะ มาครับ ไปทำอะไรตรงนั้นล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิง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  slow ยิง slow เอาดิยูโรล่ายูโรล่าได้กินไปแล้ว แหมเป็นการปิดทางที่สวยงามมากเลยนะครับ
Prayers for you.
มา ตรงนี้ เราต้องลุยต่อ
Forever shine upon the land of dawn.
ต่างคนต่างเสียป้อมนะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่มา
Kill.
ต่อไปผมจะเอาเป็นขวาน เอ้ยไม่ใช่ขวานดิผมพูดผิดมันเป็นเคียวสีเขียวนะครับผมเขาเรียกว่าเคียวเนาะ
Healing for everyone.
ตี slow นะครับผมตี slow แล้วก็ให้ความเร็วเราถึง 40% เอ้ยไม่ใช่ 35% ใช่35% นะครับผม
Healing prayers for you.
ถือว่าเร็ว มาก นะผมบอกเลย
May the light
นี่เลย
guide your soul.
ไปตีเต่ากันไปตีเต่ากันทุกคน มาเลยเดี๋ยวดักให้ไม่ดักดีกว่าอ้าวรีบตีครับผมดูความเร็วดูความเร็วดูความเร็วนี่ก่อนนี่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  <laughs> โคตรเวอร์ เอาไปครับผมเอาไปเลยนี่เดี๋ยวรถเราฟาร์มใช่ไหม ใช่
Healing for everyone.
ใช่เดี๋ยวรถฟาร์มแต่ฮายาคงไม่ฟาร์มนะ จริงก็มันก็ได้เนาะ ฮายาฟาร์มก็อาจจะดี มาแล้วครับผมได้หน้าไม้แล้วยิ่งตี stack เร็วขึ้นเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรมาอะไรมาโอ้โหโอ้โหมามามาดิโอ้มาดิมาดิโดน stun โดน stun นี่เรียบร้อยครับ solo queue ครับผม solo queue แฟนนี่ไปเรียบร้อยครับผม โอ้โห เมื่อกี้ใจหล่นไปถึงตะตุ่มเลยจะรอดหรือเปล่าวะของนี่ไม่ค่อยมีอยู่ แปลว่าของเริ่มมีแล้วตอนนี้แฟนนี่เริ่มเอาเราไม่ได้แล้ว มันเป็นตัวแบบว่าต้องทำ damage เลี้ยง damage เรื่อยๆนะแต่ว่าของเราเด็กคือ เด้งเลือดเด้งเลือด
No one can turn back time.
skill 2เด้งเลือดเด้ง เลือดอยู่อย่างเงี้ยมันก็เอาลงยากนิดนึง
Not even angels.
นิดนึงนะแค่นิดเดียวเอง โอเค ขึ้นบอกรวมตรงนั้นเหรอมีอะไรจะให้แก๊งเหรอ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
Everyone regrets.
ฟาร์มก่อนแล้วกัน
So do I.
อุ้ยบรูโน่มาบรูโน่มาโดน ulti ไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยโดนไปโดนไปโดนไปล็อกยิงยิงตายครับผมโอ้โหโดนเต็มเต็มเลยเมื่อกี้ damage pure ๆครับผมโดน ulti เต็มๆนะ stun ก็ถือว่านานอยู่
Healing prayers
<laughs> นี่อะแฟนนี่แฟนนี่มาแฟนนี่แฟนนี่ตกใจแฟนนี่ตกใจ มาอีกแล้วเหรอโอ้โหแฟนนี่เล่นจ้าเอ๋บ่อยแล้วเราเนี่ยมา
We stand with the innocent.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อครับทุกคน คือพยายามฟาร์มไปเรื่อยถ้าเราต้องการ item นะอุ้ยป้อม ยิง
Healing for everyone.
นี่ดูการยิงป้อมดูการยิงป้อมครับ ใครบอกว่า mage ยิงป้อมไม่ได้ <laughs> มีแต่ตัวนี้แหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยเด้งเลือดเพื่อนเด้งเลือดนานได้กินโอ้โหฆ่าแฟนนี่ได้อีกแล้วชูมาทำไมชูอย่ามาชูไม่ไม่ไม่โอ้ ตายเลย
The light is the only thing you cannot shadow.
มาต่อกันเลยครับผมเราลุยต่อ non stop นะฮะผมให้เห็นกันเต็มๆเลยว่าผมเล่นอย่างนี้จริงๆนะไม่ได้จกตาท่านผู้ชมนะครับผมเล่นสาย carry จริงๆนะครับ MM นะ ไป ตรงนั้นเพื่อนเราอยู่ใน map นะดูใน minimap นะก็คือเพื่อนเราแบบพยายามกระจายอยู่ลงเลนบน ก็แปลว่าจะคุมป่าบนเขานะครับผมส่วนป่าล่างก็คงจะมีแค่
Our fate flows like rivers crossed.
ไปกันเลนเฉยๆ ผมตีตัวนี้รอแล้วกันเพราะว่ายังไม่มีการเปิด fight หรืออะไรเงี้ยแค่เวทป่านะครับ แฟนนี่เขาตายก็เลยแบบว่า นิ่งๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยยังทำอะไรมากไม่ได้ แต่ชูเขาก็ เดือดนะเมื่อกี้เห็นไหม
You are your own master.
ชูเขาล้วงเดือดมากนะแปลว่าเล่นดีเล่นดี เล่นดีผมชอบอยู่นะเล่นดีนะ แต่ว่าทีมคงไม่ดีด้วย <laughs> ไป ดูแซ่ดูแซ่ ดีดีเห็นไหมแป๊บเดียว เคลียร์เลนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
Losing makes me cherish what I have.
ใครว่า mage เคลียร์เลนไม่เร็ว
Healing for everyone.
<laughs> ไม่ใช่ผม <laughs> ไม่ใช่ mage ทั่วไปไง อะไรเนี่ยอะไรนี่ อะไรนี่ เดียลอสเดียลอสไม่กลับบ้าน มันจะกลับบ้านแล้วมันกลับไม่ได้
Healing prayers for you.
ข้างล่างมี2ตัว ก็คงไม่อยู่ด้วยอ่ะ ไปละพวกชูพวกอะไรกลับบ้านไปละ เราก็ไปเคลียร์เลนได้ครับผม อย่าพยายามเดินใกล้ตรงจุดเมื่อกี้นะแบบเดินฉลับฉลับนิดนึง อ่ะ เราขอเคลียร์เลนตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยไปเลนอื่นนะ
Healing for everyone.
เคลียร์นี้จบก่อนแต่ก็เสียวๆเหมือนกันนะเผื่อมันมีการดักอะไรเงี้ย นี่เจาะเกาะมาแล้วครับผมเจาะเกาะมาแล้วต่อไปเป็นดาบดำ Demon นะ Slayer ใช่ไหมเอ้ย Demon Hunter ใช่ป่ะเออประมาณนั้นแหละครับผม เนี่ยดาบดำเป็น
Healing prayers for you.
ดาบละลายแทงนะครับผมถ้าเราตีมันจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเอฟเฟกต์ดูดเลือดประมาณ3
The light is the only thing you cannot shatter.
วินะครับ แล้วก็มีการแบบว่าทำ damage ต่อเลือดศัตรูดังนั้นตัวนี้ละลายแทงดีมากนะตีไม่สนเกาะนะครับผมตีไปใส่เลือดเลย ไปบนนะไปบน เพราะว่าเราเตรียมที่แบบว่าจะพยายาม
May the light guide your soul.
ตีหลอด แล้วเราต้องเคลียร์ศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆก่อน อะไรนี่อะไรนี่มีการ ulti ขวางไว้ก่อนอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะเดียร์ลอสเหรอเพิ่มไปนี่
For you.
ติด slow ไปเอ้ยมันมี blink อยู่มี blink อยู่ พุ่งมันมีพุ่งมีพุ่งไปได้ไหม skill 2จะมาแล้วเพื่อนจะวิ่งเร็วแล้ว วิ่งเร็วรี
Healing for everyone.
บกดไปหนึ่งทีปึ๊บติด slow นี่มันตายว่ะอ้าวไม่เป็นไรเดียร์ลอ สรอดไปได้แต่ว่า
So do I.
เราได้บรูโน่มาครับเพราะบรูโน่ไปคนเดียวแล้วตอนนี้
Healing prayers for you.
บรูโน่ไม่มาแล้ว <laughs> อ้าวแฟนนี่แฟนนี่ทำไรแฟนนี่อีสะดุ้งสะดุ้งปึ๊บ
Our fate by the river's cross.
ตาย บอกแล้วว่าจ้าเอกันอย่างนี้แหละ <laughs> สะดุ้งตายเลยครับ
Healing for everyone.
อ่ะเรามาฟาร์มครับฟาร์มเวทป่าเวทป่า ทำอะไรกันนะเอ้า ulti ดิ ปึ้งเรียบร้อยครับผมได้ครับผม
For you.
Rafael ได้อีกแล้วเหรอ นี่เอาไปเตะเพื่อนเราทำไมชูโดนชูโดนแน่ชูต้องโดนแล้วอย่างเงี้ย
Healing for everyone.
โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อย ไปแล้วนะเดี๋ยวข้างล่างฮายาน่าจะไล่ขึ้นมานะไล่เลนขึ้นมาแบบว่า
Do not gaze into the darkness. Stains
ดันขึ้นดันขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรเพื่อนทำอะไรอะเฮ้ยแฟนนี่ตายแต่ว่าแรก มันก็ได้ assist ไปนะเมื่อกี้มันก็ไม่คุ้มอะไรใช่ไหม คุ้มอยู่มั้งคิดว่าคุ้มอยู่ ไม่อะผมว่าชูตีชูคุ้มกว่านะผมดูรู้สึกอย่างนั้นนะ
Healing for everyone.
ชูมันเล่นเก่งอะ ชูเล่นเป็นนะชูเล่นเป็น ผมสังเกตดูค
No one can turn back time.
ร่าวๆแล้วนะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ มันอยู่ในระดับหนึ่งเลยอ่ะแล้วมันรู้ว่ามันต้องล้วงผมด้วยไง
Not even angels.
แปลว่าดู item มาดีไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนายเก่งมากไปเอาเลือดเสร็จแล้วกลับไปต่อครับผม ต่อไปก็จะเป็นอันนี้เนาะจะไม่ได้ดาบดำ <laughs> ดาบดำก่อนดาบดำมาแล้วครับผม เอาดีไหมวะ <laughs> ลืมเปลี่ยนรองเท้าครับเปลี่ยนรองเท้าไม่เป็นไร ช้านิดนึงขอเปลี่ยนรองเท้านะคือของ sup น่าจะไม่โอเคกับเราแล้วคราวนี้ผมขอเปลี่ยนแบบว่าเอารองเท้าดิขายทิ้งแล้วก็ใส่เป็นรองเท้าทั่วไปนะครับเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับ
Healing prayers for you.
เห็นไหมดูดิ อ้าวมาไงอะพี่ขอโทษทีนะขอ buff แล้วอะ
Healing for everyone.
late game มาขอ buff นะอยากได้ buff อะนี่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  ก็ตีนานอยู่ นะ
Even your own eyes can deceive you sometimes.
แล้วขี้แตกก็อีกเรื่องนึงมา ฟาร์มครับฟาร์ม นี่ดาบดำมาแล้วอย่างนี้ก็เจ็บสิครับต่อไปคีใหญ่นะผม
Healing for everyone.
ไอ้คีใหญ่เนี่ยมันดียังไงครับมันเพิ่มอัตรา critical แล้วก็ ทำให้ damage ที่เกิดจากคีเนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะครับ อย่างนั้นก็ถือว่าสมควรใช้มากๆในช่วง late game
For you.
หรือบางตัวใช้กลางเกมหรือบางตัวใช้ต้นเกมก็มีต้นเกมก็มีต้องอยู่ที่ตัวละครตัวนั้นนะ แต่ของผมขอเป็นสุดท้ายแล้วกัน
Healing for everyone.
ไม่รู้จะออกอะไรไงคิดไม่ออก จะออกดาบม่วงดีวะคิด <laughs> ดาบม่วงก็อัตราคีใช่ไหมอันนี้เพิ่มให้คีตีแรงขึ้นก็โอเคนะ
Prayers for you.
มาครับผมโหเยอะมากเยอะมาก ulti ไปหนึ่งทียิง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 ตาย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 หมดครับผมโหสุดยอดมากเลยนะครับตายหมดตอนนี้เหลือใครครับแฟนนี่แฟนนี่หนีหนีไหมเฮ้ย
Everyone.
เอ้ยเมื่อกี้ลูกไฟเราไปถึง คือมันยิงไปแล้วครับก็แค่รอให้มันถึงตัวแฟนนี่นั่นเอง ตายครับผมตายเหมือนเดิม
Healing prayers for you.
<laughs> ตายสี่ไอ้น้องตายสี่เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง มันเหลือใครวะ <laughs> อีกหนึ่งตัว เดียรอสทีมมันนะฮะ ทีมศัตรูนะครับผม
Healing for everyone.
แม่มันยังเหลือเดียรอสเดียรอสเล่นเป็นใช่ไหม แม่มันชอบบิงหนีไอเนี่ยมันบิงหนี
We stand with the innocent.
ครับ วิว นี่ไปเลยครับผม ulti ใส่เฮ้ยบิงทันว่าบิงทันว่า
Are the Lightbringers.
เฮ้ยมาเลยเยอะจังเยอะจังเยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้ว
Healing for everyone.
<laughs> ถอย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  เฮ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไปถอยก่อนถอยก่อนจ้าถอยก่อนจ้า อะไรอ่ะ
Healing
ชูเอ้ยไม่ใช่แฟนนี่มาแฟนนี่ ได้เฉยครับผมได้คิวไปเฮ้ยขี้ใหญ่ก็มาครับผม ขี้ใหญ่ก็มานะผมอ้าวกดไปครับกดไป
Everyone.
ปึ๊บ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 อ้าวเปิด ฮาบีกันเรียนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยชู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 โอ้ยเฮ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 ้ยตายไหมตายไหมเฮ้ยได้ครับผมอู้เกือบตายเกือบตาย <laughs> ใจหายวูบเลยเมื่อกี้ แหมมันพามาข้างหลังครับผมมันแบบมันหายตัววิ่งมามันวิ่งเร็วไงกดหายตัวจะวิ่งเร็วครับผมก็นั่นแหละ น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ <laughs> เสียวแวบเสียววาบเลย ดูหลอดเนี่ยไปหลอดดีกว่า ตีหลอดตีหลอดทุกคนตีหลอดนะ ตีไหมครับไม่มีใครตีเหรอตีนะคน เดียวก็ได้นะ
Losing makes me cherish what I have.
โอ้โหเข้าลึกอยู่นะ
Healing prayers for you.
อ๋อโดนยกโดนยกเอาตีไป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  ช่วยหน่อยฮายาฮายามาช่วยหน่อยเร็ว ฮายามาช่วยหน่อยอ๋อไปกันไปกันให้เหรอ ได้โซโล่คนเดียวก็ได้เงี้ย
For everyone.
<laughs> ฮิวได้เรื่อยๆเลือดอ่ะเออมา คนเดียวก็ได้ครับผม ไม่แคร์ I don't care เออ I don't care
Healing prayers for you.
นี่อะ Rafael แบบ solo solo lord นะครับผมเคยเห็นเป้า <laughs> เอาเรื่องว่ะมา โคตรโหดเลยตอนนี้ ของก็ครบแล้วเหลือแต่จบเกมไม่ได้แค่นั้นเองครับหาวิธีจบเกมนะ
Healing for everyone.
เด้งเลือดไปเติมเลือดเพิ่มไปเติมเลือด เข้าดีไหม มันเหลือใครบ้างมันก็ตายแค่ชูตัวเดียวหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยเขาลึกโอ้ตายเลยอ่ะ ฮานาบิโคตรแรง
Turn back time.
กลับ มาแล้ว
Not even angels.
ไหนดูซิ เมื่อกี้โดนฮานาบิซัดไปอีกหนึ่งทีคือมันก็ยิงคลิปแหละไม่ต้องยิงเรามันก็โดนเหมือนเดิมอ่ะเนาะมันยิงชิ่งนะมันชิ่งมาหาเรา
Healing prayers for you.
นะก็ระวังระวังดีกว่านะครับเดี๋ยวเดินเข้ามาฟาร์มคลิปตรงนี้ก่อน เอา buff ด้วยมา buff มาเลย แล้วเราก็เคลียร์เลนตรงนี้แล้วก็เดินหนี คือ อุ้ย
Our fate flows like rivers cross.
มาสองตัวมาสอง ตัว ยิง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 ตายแล้วจ้ะ
Healing
อะไรอ่ะเข้าหรอเข้าหรอนี่เรียบร้อยครับผม damage เรียบร้อยตายโดนไปอีกเอ้าจะหนีเหรอเฮ้ย ไม่น่าจะทันไม่น่าจะทันไป อย่าเสียเวลากับการไปไล่มันดีกว่าครับผมเอาตรงนี้ดีกว่านะ
Healing prayers for you. Okay.
มาเนี่ยเคลียร์เลนเนี่ยเฮ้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 ยชูชูช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าวชู
Always forgive me.
ได้ฆ่าชูด้วยครับ <laughs> สงสัยต้องหาวิธีแก้แล้วครับผม
Everyone.
ตาย3แล้วเนี่ยเฮ้ยชูอีกแล้วเหรอชูอีกแล้วเหรอใจเย็นชูตายอีกแล้ว
Light.
สงสัยผมต้องหาเกาะออกสักชิ้นแล้วแหละเอาอะไรดีอะเกาะนี้ดีไหม เดี๋ยวเกิดมาเราจะได้ใส่เกาะแบบชูมันไม่ตีตายในทีเดียวหรอกอะไรเงี้ย อ้าวจบแล้วเหรอ โอ้โห ดีดีครับผมดีอย่ายืดนาน <laughs> โอเคจบสวยงามสวยงามนะครับผม MVP ได้ไหมเนี่ย แต่ว่าก็ตายเอ้ยได้ไม่ได้ MVP ครับผมได้มาเป็น 9.7 ก็สวยงามเลยนะครับผมได้มาลอง MVP นะ ยอมเขาจริงๆนะครับผม ก็ บ๊ายบายครับผม